วิ่งผ่านห้าคูณร้อยและเกมที่สองจะให้ปั๊มเป็นคนจับสีที่ตัวเองต้องอยู่ก่อนนะคะ
อ่าอ่าเดี๋ยวปั๊มจับ
อ่าจับ ดูให้ดูเลยล้วงล้วงล้วง สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินปั๊มอยู่สีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงิน ขอผู้หญิงห้าคน
ผู้หญิง
ผู้ชายสี่คน สำหรับสีน้ำเงินนะสำหรับสีน้ำเงินนะครับสีอื่นขอผู้หญิงห้าผู้ชายห้า
เฮ้ยเฮ้ย ใช่แต่ว่างานนี้ผู้ชายมีน้อยอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่น้อยเอามาปนปนกันก็ได้สิบคนสิบคน
อ่า สิบคนสิบคนขอสีน้ำเงินออกมาเก้าคนสีแดงสีเหลืองสีชมพูสิบ
สีน้ำเงินเก้าคนครับสีน้ำเงินเก้าคน
อ่ะ
ฝั่งละห้าคนนะครับฝั่งละห้าคนสีน้ำเงินฝั่งนี้ห้า ได้ได้ขึ้นบนก็ได้ขึ้นบนก็ได้ขึ้นบนก็ได้
อ่ะหัวแถวอยู่ที่โทนโทน
ปั๊มอยู่นี่ก็ได้
อ่ะปั๊มปั๊มอยู่ทั้งหน้าสุดเลยอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราสาธิตก่อนครับเราสาธิตก่อน
ให้เราสาธิตนะ
นะอันนี้สาธิต
หัวแถวต้องอยู่ปลายสุดนะคะหัวแถว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จัดตัวให้ดีจัดตัวให้ดี
อ่ะปั๊มอยู่หลังโทน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูสาธิตนิดนึงครับ
อ่ะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะวิธีเล่นวิ่งผลัดอ่ะเร็ว
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากฝั่งผมก่อนนะครับอันนี้ผมสาธิตก่อนนะครับในการเล่นนะครับเราจะต้องเอาคนฝั่งนี้ย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นให้หมดแล้วฝั่งนู้นย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ให้หมด งงไหมครับ อย่าเพิ่งงง ไปอยู่นี่ครับไปอยู่นี่ เดี๋ยวมาดู
ชมพู อ่ะสีชมพูอยู่ข้างล่างใช่ไหม
สีชมพูอยู่ข้างล่างสีชมพูอยู่
อ่ะสีชมพูอยู่ข้างล่าง และอยู่ตรงนี้
ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับจุดเริ่มต้นคือตรงผม
อ่ะนะโทนโทนอย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะ เราต้องกำหนดให้ว่าจะจะวิ่งหรือจะเดินดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมั่ว
อ่าได้ได้
นะคะ อ่ะเราจะให้เดินอย่างนี้เดินแล้วก็ห้ามหลุด กระโดดห้ามหลุดห้ามหลุด
ห้ามหลุดกระโดดห้ามหลุด อ่ะเราจะเริ่มจากฝั่งนี้หมดนะครับเริ่มจากฝั่งนี้หมดนะครับ
ตั้งดีๆนะ
แต่ละสีพร้อมไหมครับ หนึ่งสอง ห้ามใช้มือห้ามใช้มือครับไปเรื่อยไปเรื่อย
แม่ฟ้าเดี๋ยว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  เนี่ยวอร์มวอร์ม
อ๋อซ้อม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 ครับซ้อม
ซ้อมเมื่อกี้
ซ้อมซ้อมซ้อม
อย่างคู่นี้เมื่อกี้เขาใช้มือช่วยปัดฟาวนะคะ
ห้ามใช้มือห้ามใช้มือ
ใช้มือปัด
ห้ามใช้มือ
ถ้าใช้มือช่วยปัดใช้มือช่วยปัดอะฟาว
อ่ะ เดี๋ยวสตาฟช่วยผมดูด้วยกัน ถอยหลังครับถอยหลังครับถอยหลังครับพ่อครับถอยหลังนะครับถอยหลังนะครับอ่า ถอยหลังนะครับถอยหลังครับสีเหลืองถอยครับสีเหลืองถอยนะครับสีเหลือง
ข้างล่างช่วยดูด้วยว่าแถวไหมฮะ
ดูด้วยดูด้วย
ลองลองลอง อ่ะ อันนี้ถ้าเอามือต้องจับเอวนะ อย่างนี้
มือมือจับเอวไว้มือจับเอวไว้
มือมืออยู่ที่เอว
จับเอวครับปั๊มเอวไม่ใช่ตรงนี้ครับเอวเอวครับเอวเอว
ถ้าถ้าสมมติว่า อ่ะ ห้ามเอามือจับถุงลูกโป่งหรือห้ามเอามือจับขาถือว่าฟาวนะคะ โอเค
พร้อมไหมครับ ปั๊มเดี๋ยวครับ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 อ่ะ
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วเดี๋ยวพร้อมแล้วหนึ่งสอง ไปแล้ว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 ห้ามมือจับห้ามมือจับห้ามมือจับอ้าว เอาเลยแพ้มาแล้วสีน้ำเงินแพ้มาแล้ว เอาเอาเอา ฟาวหมดเลย
ห้ามใช้มือห้ามใช้มือห้ามใช้มือ
ฟาวหมดเลย
ห้ามใช้มือนะคะห้ามใช้มือ
ห้ามใช้มือนะเอา ห้ามใช้มือ
ห้ามใช้มือห้ามใช้มือห้ามใช้มือ
ห้ามใช้มือ ห้ามใช้มือ
เอาแล้วเอาแล้วนิดนึงนิดนึงเร็ว อ่ะหนึ่งสองสามเร็วอ่ะห้ามใช้มือห้ามใช้มือห้ามใช้มือ
ห้ามใช้มือนะ ที่ไหนครับ
สีชมพูชนะแล้ว
สีชมพูไปแล้วนะครับสีชมพูไปแล้วโอ้โห
สีชมพูชนะแล้วเอาเอาให้หมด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 
หมดแล้ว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 
หมดแล้วอ่ะสีเหลืองยังไม่หมดเลย